สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกับมุกกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่วงกฟภขอบอก เพราะทุกคำถามเรื่องไฟฟ้ากฟภขอบอกมีคำตอบค่ะ จากการที่เกิดอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากและพายุทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนโดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ แต่พอน้ำใจของคนไทยค่ะที่มีให้กันอย่างไม่ขาดหายทำให้เกิดภาพความช่วยเหลือที่มีมาอย่างไม่ขาดสายเช่นเดียวกันค่ะ และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ ได้ไปช่วยเหลือในพื้นที่ใดบ้าง และมีวิธีการช่วยเหลือประชาชนอย่างไรบ้างในช่วงน้ำท่วม และมีวิธีการปฏิบัติงานอย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบพร้อม ๆ กันนะคะ กับกฟภขอบอกค่ะ
ครับสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้มีหลายพื้นที่ที่น่าเป็นห่วงอยู่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยได้ให้ความช่วยเหลือ โดยการนำถุงยังชีพไปแจกจ่ายให้แก่ประชาชนและผู้ใช้ไฟรวมทั้งพนักงานการไฟฟ้านะครับที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมครั้งนี้นะครับพร้อมกับสหภาพแรงงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้นำข้าวกล่องจัดข้าวกล่องไปเลี้ยงทุกวันช่วงหลังที่มีน้ำท่วมนะครับสำหรับพื้นที่อื่นเช่นอำเภอหาดใหญ่นะครับหลังจากน้ำท่วมลดได้วันเดียวนะครับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้นำถุงยังชีพไปแจกตามพื้นที่ต่างๆซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับนอกจากอำเภอหาดใหญ่แล้วยังมีอำเภอรอบนอกจังหวัดสงขลาด้วยนะครับ นอกจากนี้แล้วการไฟฟ้ายังได้ซื้อเรือนะครับเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านนะครับเช่นที่จังหวัดลพบุรีซื้อเรือสองลำหรือที่นครราชสีมาก็ซื้อเรืออีกสองลำเพื่อช่วยเหลือน้ำท่วมแต่หลังจากที่น้ำลดแล้วเรือทั้งสี่ลำเนี่ยได้นำไปช่วยเหลือที่อำเภอหาดใหญ่และจังหวัดนครศรีธรรมราชล่าสุดนี้นะครับ พื้นที่บางจุดนี้เข้าไปลำบากมากนะครับเช่นที่จังหวัดลพบุรีนะครับชาวบ้านไม่สามารถออกมาได้ยกเว้นจะต้องนั่งเรือออกมาท่านผู้ว่าการก็จะนั่งเรือเข้าไปแจกถุงยังชีพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนส่วนใหญ่พื้นที่ที่เสียหายมากนี้ไล่มานะจังหวัดภาคกลางนี่เราไปจำหน่ายเสียหายไม่ค่อยมากนะครับแต่ มิเตอร์ที่น้ำเข้ามิเตอร์ชำรุดมีจำนวนหลายพันเครื่องนะครับเราย้ายขึ้นเสาไม่ทันเนื่องจากน้ำมาเร็วมากนะครับจังหวัดสงขลานี่มีอยู่สองส่วนนะครับส่วนหนึ่งเกิดจากวาตภัยส่วนหนึ่งเกิดจากอุทกภัยในเขตอำเภอหาดใหญ่เนี่ยถูกน้ำท่วมในเขตอำเภอเมืองสงขลาเนี่ยปรากฏว่าถูกพายุพัดเสาล้มไปร้อยกว่าต้นนะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยมีความจำเป็นยิ่งที่จะต้องตัดกระแสไฟฟ้านะเราแก้ไขได้ส่วนหนึ่งนั่นเองนายกมิเตอร์สูงขึ้นแต่มันก็มีความจำเป็นจะต้องตัดกระแสไฟฟ้าหมดเลยนะครับ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับประชาชนนะครับ คือเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าถ้าเราไม่ตัดไฟนะครับพูดถึงไฟถนนก่อนไฟถนนนี่ไม่สามารถป้องกัน น้ำได้นะครับพอน้ำเข้าไปเกิดไฟลัดวงจรถ้ามีประชาชนเดินเข้าไปอยู่ใกล้ๆเคียงนะจะถูกไฟดูดถึงแก่ชีวิตเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของชาวบ้านนะครับน้ำเข้าชั้นล่างเสร็จปุ๊บไม่ถ้ายังไม่ตัดกระแสไฟฟ้าเนี่ยก็จะถูกกระแสไฟฟ้าดูดนะถึงแก่ชีวิตเช่นกันนะครับอันนี้เป็นอันตรายมากซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยให้ความห่วงห่วงใยเรื่องความปลอดภัยเนี่ยมาอันดับหนึ่งก่อนนะครับเราเลยมีความจำเป็นที่จะต้องตัดกระแสไฟไปก่อนนะครับ แล้วยังไงก็ตามเราก็สามารถจ่ายกระแสไฟคืนสู่สภาพเดิมอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแล้วก็ ห่วงใยเรื่องความปลอดภัยมากที่สุดนะครับ ความปลอดภัยนี้ หลายหลายตัวอย่างเกิดขึ้นแล้วนะครับ คือพอน้ำลดปุ๊บ อย่าเพิ่งไปรีบใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า ที่ถูกแช่น้ำนะครับหรือถูกน้ำท่วมนะครับทางเราเป็นห่วงมากที่สุดขอให้การไฟฟ้าเข้าไปตรวจสอบถ้าท่านยังไม่มีความรู้นะครับ แล้วก็ถ้ามีเหตุขัดข้องหรือต้องการให้เราไปช่วยเหลือเนี่ยติดต่อเราได้นะที่หนึ่งหนึ่งสองเก้านะตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ
ท่านผู้ชมคะเห็นอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ได้รับรู้ถึงน้ำใจของคนไทยที่มีให้กัน นอกจากนี้แล้วเราก็ยังได้รับรู้ถึงความห่วงใยของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่มีให้กับประชาชนด้วยค่ะ และเช่นเคยค่ะท่านผู้ชมทางบ้านท่านใดที่มีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้า สามารถโทรศัพท์มาได้ที่หมายเลข หนึ่งหนึ่งสองเก้า ที อี เอ Call Center หรือว่าจะร่วมสนุกกับทางรายการของเราโดยส่งไปรษณียบัตรคำถามของท่านมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นข้างล่างนี้นะคะ รายการของเรามีของที่ระลึกมอบให้ด้วยนะคะ เป็นตุ๊กตามนุษย์ไฟฟ้าแบบนี้ค่ะ แล้วครั้งหน้านะคะกฟภ.ขอบอกจะพาท่านผู้ชมไปไขปัญหาเรื่องไฟฟ้าเกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามชมกันค่ะ เพราะทุกคำถามเรื่องไฟฟ้ากฟภ.ขอบอกมีคำตอบ วันนี้มุกขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ